เจ้าเศร้ารับหลายเขา
ค่ะ
มากเลย
สวัสดีค่ะ โอ้รถหน่อยไปไหนเพราะหน่อยอยู่น้ำกันนี่แหละค่ะ อยู่ด้วยกัน
โอ้
บอกแทนนะ
สิว่าอะไรกันสิมาลำเศร้า
สวัสดีจ้า กาฟิลแต่งหน้าตีคือบ่เห็น ป้าป้าถามหาพี่กาฟิล ป้าป้าบอกว่ากาฟิลแต่งหน้าตีคือบ่เห็น
สวัสดีครับ
เพจพี่
พี่คณิงบอก
ใช่ค่ะ
กาฟิลแต่งหน้าติคือบ่เห็นบ่ทันได้แต่งครับ
แต่งตอนนี้ก็ยื้อออกเวิร์ดแล้วจ้ะ
ตาบอลเนี่ยตาบอลมาแล้วตาบอล
ไม่ค่ะพี่นิ้งให้ดูแลไลฟ์สด
เดี๋ยวโอ้ยไอ้เนาะพอเอ้ย
นั่นไงพี่นิ้งมาแล้ว
พอถ่ายนะ
น่าฮักแท้
ภาพอะไรสิ
นิ้วน้อง
สาผมไปนี่
จะทุกมือ
สะโพกผมมันเห็ดเนี่ยสาผมผมไม่เบิด หยุดค่ะจะมาตีกระบังอะไรก่อน เอาไว้กันฝนเหรอ หยุดหยุดหยุด
ตั้งตัวฉากเนี่ย
นางยางที่ไหนล่ะ
รายละเอียดพอมันมาก่อนเขารับเรื่องนี่แหละ
อีหยังอ่ะ
รับเดินวิญญาณ
บอก
เขาจะได้มีเวลาแต่งหน้าทุกเช้า
โอเค อย่าไปทางคนแล้ว แต่งหน้าก่อน
พระโอรสไม่ไลฟ์สดหรอ เขาถาม
บ่ล่ะ
จะมาแตงมันเนี่ย
พี่หลาถอยหลังนิดนึง มันแย่งแขกเหรอ พี่ไม่เหงาเลยมีเด็กน้อยมานั่งคือใช่ค่ะ อยากกินของไปกินของน้ำไอทีม
ยังมาเบอร์ยัง
น้องเพิ่งกินผัดกะเพรา
แกงเผ็ด ลองเพลงห้อยใจบังไฟแสนนะลูกว่าสันจ้างไหมคะ ขอลองเลยจ้างไหมคะ แม่ต้องจ้างลองเลยใครอยากให้ลองกดหัวใจมารัวๆ
กดดาวมาค่ะ5 ดวง
เออป้าดคือขอดาวเป็นไหมวะเอาอีกลูก
ให้ดาวหนูหน่อยค่ะ
ป้าด
หนูต้อง รักพี่ๆให้มากๆด้วยล่ะจ้า เสียงมวล
เขาไปติดตามเพจรู้ยังตัว
ได้ ล่ะ
ไปติดตามเพจน้องด้วยนะคะทุกคน
ไหนเอาเพจเบิ่งกันอ่ะ
พ่อสาววิลายุใส นั่นอีแม่บอก
โทรศัพท์ล่ะมันบ่ยางเลยจ้ะ
มันวันยัง
เอาทางไหนโทรศัพท์ให้ล่ะ
โทรศัพท์แม่
เพจหนูชื่ออะไร
เพจหนูชื่ออะไรคะ
น้องแพรวาหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ให้สร้างให้
น้องแพรวา
พี่สั่งให้จ้ะ ไป
เป็นหมอลำใจเกินร้อยแล้วเด้เป็นนามสกุลใจเกินร้อยแล้ว
ก็มีไปเยอะค่าเหือนอะไรเลยเถอะ
ยังไง
ไปเยอะค่า
ตอนเด็กหน่อยหนูบ่มีเด็กจักมันมาจังไหน
ไม่
ก็นี่แหละไปนอนอยู่ไก่พังมันเตี๋ยมันได้ว่าจะ
ทางแมงวัน
พังแมงวัน
สวัสดีจ้าสวัสดีแม่ทั้ง
ดาวไก่น้อยขอบคุณดาวไก่น้อยนะคะ
449คน455คนค่ะ
ปาด
ส่งดาวให้จ้า
มาเบิ่งอีหลาเดี๋ยวนี้มาเบิ่งอันนี้เดี๋ยวนี้
ได้ไรคน2,000ของคือ
ส่งดาวให้หนูหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะอันนี้แม่ป้าใหม่ <laughs> แม่ป้านี่เป็นป้าหมดเลยนะใครเข้ามาตรงเนี้ยเป็นป้าเป็นแม่เป็นยาย
จ้า สีขาวจ้ะ
สีขาว
เจ๊เว็บ
ผู้ติดตามไป20,000ละ
เมื่อคืนใครเปียกเนาะวาสันเปียกไว้หลาเปียกบ่
เปียกจ้ะ
<laughs> เปียกทุกคนค่ะอุ้ยขอบคุณดาว100ดวง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
โอเคแม่ป้าไหมมาแล้ว เป็นแม่ป้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณดาวด้วยนะคะ
ไว้ ร้อยดวงเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ร้อยเดียวเอ้ย
100ดวง
ร้อยดวงแล้วร้องเพลงเลย
ร้องเพลงเลย ห้อยใจบังไฟแสนจัดไปค่ะหนึ่งบทงานเพลง
สาวยโสธรใจหำหอนอยู่น้ำตาไหล เคยเดินยังไงปีไกล งานบุญบั้งไฟวิมานส่วนแทนเงียนเบิ่งองค์นาคู่องค์ขันคากแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บังไฟแสนตกลงดินแกน
มาอีกแล้ว 100ดวงขอบคุณค่ะ
เด ใจ พังพัง ว้าย200ดวงขอบคุณจ้า
อืม
เอาเงา
หอดบุญเดือนหกยามฝนตกคำเฮือนน้องได้ยืนสาอื่นจนใจจืนหนาวคักแค่น้อ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้โตตะละลอลอลองเดี๋ยวเบิ่งคนห้องแสงจวดจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนคอแงนแนมมองแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้า มันเสือบ่ได้ศาสตร์ผู้สายอ่อนคำว่าจาสักแม่น้ำทั้งหามาเว้าสัญญาให้เฮาคือ น้ำ เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำอีมาลูกบูบามคนวิ่งสนันเสียงดังต่ำอีมาลูกบูบามคนวิ่งสนันพุ่งทะยานไฟแตกอยู่ห่านกะเลยยานเสียสายคือจังไอจุดใส่ตั้มใจเจ็บคักลายนั่นล่ะคักคักลายพี่ชายลืมน้องเทือของน้องกะคำเบาของเพิ่นพ่อกะเทินอย่าเว้าให้นางเศร้าห่วงหา เห็นวังไฟแสนตั้ง5 3 2 1ไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมละละลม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 ตีฝ่าดังมาทมทมละละลอยลอยไปตกวังใจให้อายลุกลมสั่งหลายเที่ยวเอาเที่ยวจมลงคารมบ่สมคำจา โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
สาวยโสยืนหัวยืนหัว
สาวยโสยืนหอยืนห้อง
เห็นพี่น้องซึ่งกับก็เนือ
พี่น้องซึ่งกับกันเถอะ
ใจสะเทือนบ่มีมองมวน
ใจสะเทือนบ่มีหมองมัว
ลมทนวนเดใจอีนาง
ลมทวนเดใจอีนาง
หากะห่างอยู่กลางสวนแท
จะนั่งอยู่กลางสวนแห่
น บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหาเขามันหวนใจเหงาหาเขามันหวนให้สายน้ำทวนไหลเลือนไหลลองไหลยาวๆลงสีของน้อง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 จะลงห้องแม่นส่งเสียงอยากลองเสียงหัวใจเบิ่งบ่ผูกใส่ทอบังไฟแสนจุดให้ไปหยุดบังใจของอายตั้มหัวใจชายให้มันช้ำ น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ
อะไรอ่ะ
มีคนบอกว่า
น้องแพรวพราวมีเลขบัญชีไหมคะ
น้องแพรวามีเลขบัญชีไหมคะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าก่อนนะคะ
ไปแต่งหน้ากับแม่แนนเร็ว